สำหรับคนรักสุขภาพคงไม่มีใครไม่รู้จักธัญพืชที่มีชื่อว่าแมคคาเดเมีย เพราะธัญพืชชนิดนี้จัดเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่เหล่าคนรักสุขภาพนิยมทานกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสามารถเอามาทำเป็นของทานเล่นได้ และผสมลงไปในขนมหวานต่างๆ เช่น เค้ก ก็น่าอร่อยอีกด้วย วันนี้เราจะชวนทุกคนมารู้ถึงคุณประโยชน์มากมายที่ได้รับจากแมคคาเดเมียกันนะคะ ป้องกันโรคหัวใจ เนื่องจากแมคคาเดเมียปราศจากคอเลสเตอรอล จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ และยังมีฟลาโวนอยด์ปริมาณมากที่สามารถเปลี่ยนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย อีกทั้งยังเป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดอีกด้วย ลดระดับคอเลสเตอรอล แมคคาเดเมียมีความสามารถในการยับยั้งการสะสมของคอเลสเตอรอลในเลือด เนื่องจากมีไขมันอิ่มไม่อิ่มตัว อย่างเช่น กรดโอเลอิก และกรดปามิโอลิก ซึ่งสามารถลดระดับไขมันไม่ดีและเพิ่มไขมันดีในร่างกายแทน พัฒนาสมองและระบบประสาท แมคคาเดเมียอุดมไปด้วยกรดโอเลอิก ทองแดง แมงกานีส แมกนีเซียม และวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยพัฒนาสมอง และช่วยให้สมองสามารถทำงานได้ดี อีกทั้งยังมีโอเมก้า เก้า ที่ช่วยในเรื่องของความจำ และปรับสมดุลของอารมณ์ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ เนื่องจากการทานแมคคาเดเมียช่วยให้มีสมาธิ พร้อมทั้งส่งเสริมสมองในวัยชราให้แข็งแรง อีกทั้งยังส่งเสริมเซลล์สมองให้มีสุขภาพดี และยังช่วยป้องกันเซลล์สมองที่อาจนำไปสู่ความผิดปกติทางระบบประสาท จนทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วย ลดอาการอักเสบ น้ำมันในแมคคาเดเมียอุดมไปด้วยโอเมก้า หก และกรดโอเลอิก ที่มีบทบาทสำคัญในการลดการอักเสบ ซึ่งอาการอักเสบเรื้อรังเป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้เกิดโรคร้ายอย่างเบาหวานและมะเร็ง บำรุงสายตา แมคคาเดเมียอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง โอเมก้า สาม และโอเมก้า หก ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการบำรุงสายตาและป้องกันการเป็นต้อกระจกได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างกระดูก แมคคาเดเมียอุดมไปด้วยแมกนีเซียม แมงกานีส และฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการดูดซึมสารอาหาร และช่วยพัฒนาเนื้อเยื่อกระดูกให้มีความแข็งแรง ส่งผลดีต่อลำไส้ แมคคาเดเมียยังมีใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งมีผลดีต่อการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี ป้องกันโรคเบาหวาน แมคคาเดเมียมีแคลอรี่และดัชนีน้ำตาลในเลือดต่ำ ดังนั้นการทานแมคคาเดเมียจึงมีส่วนช่วยในการลดโอกาสการเป็นเบาหวานประเภทที่สองได้ ป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากแมคคาเดเมียมีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงสามารถป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้ดี ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งกระเพาะอาหาร หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก จะเห็นได้ว่าแมคคาเดเมียให้คุณประโยชน์มากมายแก่ร่างกาย อีกทั้งยังเป็นธัญพืชที่ไม่เพียงแต่ให้ความอร่อยเท่านั้น แต่ยังจัดเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่ถูกนำมาทำเป็นอาหารทานเล่น และผสมลงไปในขนมหลากหลายชนิด ที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพอีกด้วย หากคุณชอบคลิปวิดีโอของเรา สามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ